ธรรมะสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนวัดละมุด ตำบลวัดละมุด
ตำบล
อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครปฐมเขต 2
วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอโครงงานอาหารแปรรูปจากกล้วย เรื่องกล้วยเชื่อมและกล้วยปิ้ง ครูที่ปรึกษาคุณครูปวีณามีกรรม และคุณครูสุกัญญาชูราศี สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานมีดังนี้ค่ะ ในชุมชนของเรามีการปลูกกล้วยจำนวนมาก ทั้งที่วัด บ้านและโรงเรียนมีการปลูกกล้วย ประจวบเหมาะกับพวกเราได้อยู่ในชมรมรักไทยได้ทำขนมไทย เช่น กล้วยเชื่อม กล้วยปิ้ง กล้วยฉาบ กล้วยทอด กล้วยเคลือบคาราเมล ขนมกล้วย กล้วยบวชชี ประโยชน์ของกล้วย กล้วยแต่ละสีมีสรรพคุณดังนี้ค่ะ
กล้วยดิบช่วยแก้โรคกระเพาะ พวกหนูนำมาทำกล้วยฉาบค่ะ กล้วยห่ามช่วยแก้โรคท้องเสีย พวกหนูนำมาทำกล้วยเชื่อมและกล้วยปิ้งค่ะ กล้วยสุกช่วยแก้ท้องผูก พวกหนูนำมาทำกล้วยทอดและกล้วยบวชชีค่ะ และอันสุดท้ายกล้วยงอมช่วยต้านโรคมะเร็ง พวกหนูนำไปทำขนมกล้วยค่ะ
เราตามไปดูต้นกล้วยที่โรงเรียนกันค่ะ นี่คือต้นกล้วยที่พวกเราปลูกไว้ที่โรงเรียนค่ะ นี่คือต้นกล้วยที่พวกเราปลูกไว้ที่โรงเรียน ซึ่งเป็นรอบที่ 3 แล้วค่ะ
เราไปดูวิธีการทำกล้วยเชื่อมและกล้วยปิ้งกันดีกว่าค่ะ
เรามาทำกล้วยเชื่อมกันค่ะ ซึ่งวัตถุดิบมีดังนี้ น้ำปูนใส น้ำเปล่า เกลือ น้ำกะทิ มะนาว น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า และกล้วยน้ำว้าค่ะ
เรามาเริ่มทำกล้วยเชื่อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ปอกกล้วยแล้วหั่นเป็น 2-3 ชิ้นตามขนาดของกล้วยค่ะ แล้วนำไปแช่น้ำปูนใส
แช่กล้วยน้ำว้าไว้ 10 นาทีก่อนค่ะ แล้วระหว่างนี้เราไปทำน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่า2ถ้วยตวงนะคะ ใส่น้ำตาลทราย1/2ถ้วยตวง แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลาย พอน้ำตาลละลายหมดแล้วทิ้งไว้รอน้ำเดือดค่ะ
กล้วยน้ำว้า เรานำมันไปล้างน้ำสะอาด ให้น้ำปูนใสออกจนหมดค่ะ นี่คือลักษณะที่ล้างน้ำปูนใสออกค่ะ
น้ำเดือดแล้วพร้อมใส่กล้วยได้ค่ะ ใส่กล้วยลงไปค่ะ แล้วปิดฝา รอน้ำแห้ง
เราหั่นมะนาวครึ่งซีก เขี่ยเม็ดออก และบีบใส่ภาชนะ
ระหว่างรอกล้วยเชื่อมให้มาทำน้ำราดกล้วยเชื่อมค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ 1 น้ำกะทิ 250 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย เกลือ แป้งข้าวเจ้าค่ะ วิธีทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา เกลือปลายช้อน แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ น้ำแรกจะต้องเติมน้ำมะนาวกับเกลือลงไปด้วย น้ำมะนาว เกลือค่ะ ปิดฝา
พวกเรามาทำน้ำราดกล้วยปิ้งกันค่ะ ก่อนที่จะไปปิ้งกล้วย
วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ กะทิ 1,000 ml เนย 1/2 ถ้วยตวง น้ำตาลปี๊บ 1/2 ถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้า 1/8 ถ้วยตวง นมข้นหวาน 1/3 ถ้วยตวง กล้วยน้ำว้า 2 หวีค่ะ เริ่มแรก เราใส่
น้ำกะทิกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
เปิดแก๊สค่ะ
คนจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายค่ะ
และใส่เนย กับนมข้นหวานค่ะ
คนเนยจนละลายค่ะ ใส่นมข้นหวานค่ะ
ระหว่างที่เราคน นำแป้งข้าวเจ้ามาผสมกับน้ำเปล่าค่ะ
คนจนกว่าแป้งจะละลายค่ะ เราก็เอา
ระหว่างที่เราเทลงไปเราต้องคนไปด้วย เพราะทำให้ไม่มีก้อนและเนื้อเข้ากันดีค่ะ รอให้เย็นลง ระหว่างนี้เราไปทำกล้วยปิ้งกันค่ะ
เรามาทำกล้วยปิ้งกันค่ะ
ขั้นตอนแรกค่ะ ปอกเปลือกกล้วยออก หั่นเป็น4ชิ้นหรือ5ชิ้นค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็เสียบกล้วยเสร็จแล้ว เราก็จะมาปิ้งกันค่ะ ตอนนี้กล้วยก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ส่วนที่ไม่ออก ส่วนที่ไม่เราก็ตัดออกค่ะ ถ้าสุกแล้ว เราก็จะเอา อันนี้นำมาทับค่ะ
สุกแล้วค่ะ นำมาทับ
นี่คือตัวอย่างค่ะ ทับแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราปิ้งกล้วยเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาบรรจุใส่กล่อง กล่อง 1กล่องจะมีกล้วย3ไม้ค่ะ วิธีทำดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกกดกล้วยลงไปแล้วค่อยๆรูดไม้ออก ตอนรูดระวังเละด้วยนะคะ ตอนบรรจุกล้วยใส่กล่องแล้ว มีน้ำจิ้ม ที่จะราดกินกับกล้วยค่ะ ใส่เข้าไปในกล่องค่ะ แล้วมีไม้เพื่อจะได้รับประทานสะดวกค่ะ มีที่คาด เวลาบรรจุใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาที่คาดมาใส่เหมือนแบบนี้ค่ะ เรามาบรรจุกล้วยเชื่อมใส่กล่องกันค่ะ กล่องหนึ่งจะมี4ชิ้น แล้วมีน้ำกะทิ เพื่อกินคู่กับกล้วยเชื่อมค่ะ กล้วยเชื่อม1กล่องจะราคา 20 บาทค่ะ แล้วกล้วยปิ้งราคา 20 บาท 3 ไม้ค่ะ ประโยชน์โครงงานแปรรูปอาหารจากกล้วย 1. สามารถต่อยอดและเป็นอาชีพในอนาคตได้
2เราได้รู้จักการแปรรูปอาหารจากกล้วย
3 พวกเราได้รู้จักประโยชน์ของกล้วยแต่ละสีค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอจบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ